ขับรถมาถึงบ้านฝนก็ตกเลย กลับบ้านต่างจังหวัดรอบนี้ตั้งใจมาทำฝ้าโดยเฉพาะ มาถึงปุ๊บก็เรียกช่างมาคุยเลย เพราะเราอยู่บ้านนานไม่ได้ต้องรีบกลับไปทำงาน หลังเมื่อกี้ต้องทำฝ้า ดังนั้นเราจึงย้ายมานอนที่ห้องเก็บของ ซึ่งเมื่อก่อนเรากับยายก็นอนห้องนี้มาโดยตลอด พอทำบ้านหลังใหม่หลังนี้ก็เลยเอาไว้เก็บของ ปกติถ้ายายมีเวลาแกก็จะเข้ามาทำความสะอาดไว้ตลอด แต่ฝุ่นก็ยังหนาเขอะ เพราะว่ามันมีช่องว่างข้างบนตรงหลังคาทำให้ฝุ่นเข้ามาได้ง่าย วันนี้จึงต้องทำความสะอาดใหญ่ เพราะเราต้องนอนที่นี่หลายวัน เรื่องบ้านเราเป็นคนคุยกับช่างเอง เราอยากได้ที่เป็นฝ้าหลุมแบบซ่อนไฟ ราคาก็จะสูงกว่าแบบทั่วไป แต่ทำทั้งทีเราก็อยากให้มันออกมาดีที่สุด เพราะบ้านสร้างมาตั้งแต่เรายังเรียนมัธยม ณ ตอนนั้นเรายังไม่มีตังไป support ก็เลยอยู่บ้านกับยายสองคนโดยที่ไม่มีฝ้า เวลาฝนตกฟ้าร้องคือเสียงดังมาก แทบนอนไม่ได้ เราเล็งเห็นปัญหานี้มานานแล้ว ณ ตอนนี้เราก็ทำงานเก็บตังค์ได้ประมาณหนึ่ง และเหมาะเจาะกับช่วงนี้ที่เราสามารถ work from home ได้ จึงได้ฤกษ์มาต่อเติมบ้านสักที เรากับยายช่วยกันย้ายของแค่สองคน ต้องใช้เวลา 1 วันเต็มๆ ต้องคัดแยกของที่ใช้ได้กับใช้ไม่ได้นำไปขายของเก่า มีถุงเล็กๆ มัดไว้อย่างดีเต็มไปหมด ต้องคอยแกะดูทีละอัน ยายแกก็ชอบเก็บนู่นเก็บนี่มาไว้ ไม่รู้ตั้งแต่สมัยไหน แต่ว่ามันเก่ามาก อย่างเช่นอันนี้เป็นกล่องยาดม เราลองเปิดดูข้างในก็ไม่ได้มีอะไร ก็นึกว่าเก็บของมีค่าไว้ แต่มันเป็นแค่กล่องเปล่าเฉยๆ ยาดมยี่ห้อนี้เรายังไม่เกิดเลยมั้ง เรียกว่าเป็นวัตถุโบราณได้ไหม <laughs> บางอันก็แกะไม่ออก ทั้งกล่องยาดมยาหม่องใช้หมดแล้วแกก็ไม่ยอมทิ้ง นำไปขายของเก่าน่าจะได้เยอะอยู่ ไปเจอซองน้อยของเราไม่รู้ตั้งแต่สมัยไหน เปิดออกมาเซอร์ไพรส์มาก เป็นสร้อยที่แฟนคนแรกซื้อให้ นึกถึงวันวานเลยอะ แป๊บๆก็เริ่มเห็นเค้าโครงแล้วอะช่างคือทำงานเร็วมาก ให้ช่างทาสีบ้านนอกในให้ด้วย อันนี้เราดูรีวิวสีจากในเน็ตมา สีมินิมอลมาก แต่อาจจะไม่เข้ากับสีหลังคากับประตู เราไม่ได้เห็นตอนเสร็จเพราะต้องกลับกรุงเทพก่อน